Good morning Mario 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 ทำไมหนูนิ่งจังอะ ฮัลโหล โอ้ยนิ่งจัง มาริโอ วันนี้โมกับอาบูนะครับ อันย่าก็ไม่รู้อยู่ไหน เควินก็ไม่รู้อยู่ไหน เด็กมีปัญหาก็งี้แหละ แต่หลายคนน่าจะคิดถึงเควิน เราจะไปหาเควินกันนะครับวันนี้ เควิน เควินจ๋า เควิน เควิน <gasps> สวัสดี เควินรู้ไหมว่าป๊าคิดถึงเควินมากเลย เควินไม่ได้คุยกับป๊านานมากแล้ว เควินรู้ไหม หลายๆคนเขาคิดถึงเควินมากเลยนะ คือเควินเป็นคนที่ร้องเพลงได้ไง เควินอยากร้องเพลงกับป๊าไหม ร้องไหม เอาไหม เควิน เควิน love you ได้ไหม I love you แสดงว่าเควินคิดถึงป๊ามากๆแน่ๆเลย เควินคิดถึงป๊าใช่ไหม เควินฟังป๊าก่อน งั้นเรามาร้องเพลงไปด้วยกันนะวันนี้โอเคไหม ป๊าอยากร้องเพลงของพี่สิงโตนำโชค 1 2 3 อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอน ได้ไหม ได้ไหม เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาแมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ขอเสียงหนึ่งที love you ก็เพราะว่าคืนนี้ the party came to an end and I didn't want it to. You said will you walk me home before I offered to. Then say we walking and talking. I have no idea. Should I be holding your hand? I don't know where I stand.
And now I'm waiting, anticipating to stay a little longer with you. เต้น เต้นนะหนึ่งสองสามอ้าวอันย่าอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอลูก And now that we here but I don't want it to end here. I'm looking at up มาเควินหาป้ามา โอ้เควิน โอ้ก็มารักเควินจังเลย เธอเป็นใครอ่ะ